สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสกุชชี่ชิ้นไหนที่อยากเอาไปเที่ยวด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงทีวีก็ต้องขออภัยนะ แล้วก็ถ้าพูดเบาไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชิ้นแรกนะคะสกุชชี่ที่อยากเอาไปต่างประเทศนะคะ เราขอเลือกเป็นขาไก่อีลิกนะ เพราะมันใหญ่ดีอ่ะแล้วคือจะได้ไปบีบเต็มมือเลย นี่นะ คือตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะ ค่ะต่อไปข้อที่2นะคะสกุชชี่ ชิ้นไหนนะคะที่อยากเอาไป เที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เราขอเลือกเป็นชิ้นนี้นะ สับปะรดนะสกุชชี่ชิ้นนี้นะคะ ที่อยากเอาไปต่างจังหวัด ต่อไปข้อที่3นะนี่คือเราทำ5แบบนะคะสกุชชี่ชิ้นไหนที่อยากเอาไปเที่ยวห้าง แบบพวกเดอะมอลล์อีคอนแบบนี้นะคะ เราเลือกเป็นชิ้นนี้นะ ถ้าถามว่าทำไมเอาชิ้นนี้ก็จะบอกว่า คือมันเล็กแล้วพกพาง่ายนะคะ ข้อที่4สกุชชี่ชิ้นไหนที่อยากเอาไปทะเล ขอเลือกเป็นโทสแล้วกันนะ ข้อที่5นะคะ ใช่ไหม1 2 3 4ใช่ ข้อที่5นะคะสกุชชี่ชิ้นไหนนะคะที่อยากเอาไป ขึ้นเครื่องบินไปนั่งบีบเล่นนะคะขอเลือกเป็นชิ้นนี้แล้วกัน ขวดนมนะ อันนี้คืออยากเอาไปบีบเล่นบนเครื่องบิน โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ก็บ๊ายบายพบกันใหม่นะคะ